ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย และเวลาเพื่อนภิกษุสามเณรที่รัก ข้าเศษชุดนี้ตั้งใจจะทำแปดชุด แต่ว่าทำแค่เจ็ดชุด เป็นการตัดสรุป เพราะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ว่าวันต่อไปผมจะทำไหวหรือไม่ไหวว่าการไข้มันเครียดมาก วันนี้ก็ยังเป็นวันที่สิบตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เรื่องต่างๆของเรื่องการศึกษาตามทางตามแนวทางของพระอริยเจ้าค่อยๆทำมา ขอทุกคนค่อยๆทำ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆจงอย่าคิดว่าเราเป็นพระอริยเจ้า และจงอย่าคิดว่าเราดี ทอดทิ้งกิเลสที่พระเจ้าว่าไม่ดีทิ้งไป รักษากำลังใจขั้นสะเก็ดของความดี ขั้นเปลือกของความดี กับพีและแก่นของความดีให้ทรงตัว หลังจากนั้นมองทุกข์ให้พบด้วยปัญญาค่อยๆมอง อย่าหักโหมกำลังใจเห็นทุกข์แต่ละจุด แล้วก็ทรงบารมีสิบให้ครบถ้วน ค่อยๆเกาะความดีของพระอริยเจ้าแต่ละอย่าง ถือว่ามีความชนะแต่ละจุด และจงอย่าลืมตัวว่าเราเป็นพระอริยเจ้าเท่านี้พอแล้ว สำหรับข้าเศษนี้เป็นข้าเศษปกิณกะ ก็มีเมื่อเมื่อตอนไหนเมื่อวันที่สาม คืนวันที่สามตุลาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อาจารย์ยกทรง เอาปัญหาของญาติโยมคนหนึ่งมาถาม ว่าบารมีสิบเป็นยังไง แล้วก็ญาณแปดเป็นยังไง ท่านบอกว่าหลวงปู่แหวนมาเข้าฝันท่าน ถ้าหากว่าไม่เข้าใจให้ไปถามฤาษีวัดท่าสุง ก็ขอตอบไปทราบไปสรุปว่าบารมีสิบคือหนึ่งทานบารมี พอใจในการให้ทานไว้เสมอเป็นการตัดโลภะความโลภ สองศีลบารมีพยายามรักษาศีลให้ครบถ้วนเป็นการป้องกันอบายภูมิ สามเนกขัมมบารมีพยายามระงับนิวรณ์ไปเบื้องต้น และตัดสัญญาเป็นเรื่องเรื่องสุดท้าย ป้องกันความวุ่นวายของจิต สามปัญญาบารมีทรงปัญญาให้ดียอมรับนับถือกฎของความเป็นจริง เป็นการตัดอารมณ์กลุ่ม สี่ห้าวิริยะบารมีความภาคเพียรต่อสู้กับกิเลส กับอารมณ์ของความชั่ว เป็นการค่อยๆทำลายความชั่วให้พินาศไป แล้วก็หกขันติบารมีต้องมีความอดทนใจ เพราะกำลังใจของเราคบกับกิเลสมันนาน เมื่อจะห้ำหั่นมันก็มันก็มีการต่อสู้ต้องอดทน เจ็ดสัจจะบารมีความตั้งใจจริง เราตั้งใจว่าจะทำอะไรทำอย่างนั้นอย่าท้อถอย ไม่ยอมละ แปดอธิษฐานบารมีตั้งใจไว้ดีว่ามนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกเป็นทุกข์ ตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราจะไปนิพพาน เก้าเมตตาบารมีทำจิตใจของเราให้ดีมีความแช่มชื่น เห็นคนและสัตว์ทั้งโลกเป็นที่รักของเราทั้งหมดเราไม่มีเวรไม่มีภัยกับใคร แล้วสิบอุเบกขาบารมีอดทนแต่ความอดกลั้นทั้งหลายต่ออุปสรรคทั้งหมด วางเฉยไม่ต่อสู้ไม่รุกรานไม่หวั่นไหว สร้างกำลังใจไว้โดยเฉพาะแล้วก็อดแล้วก็วางเฉยในเรื่องของร่างกาย ร่างกายจะเป็นทุกข์ขนาดไหนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของมัน ร่างกายจะแก่ถือว่ามันเกิดมาเพื่อแก่ ร่างกายจะป่วยไข้ไม่สบายถือว่าเกิดมาเพื่อป่วยไข้ไม่สบาย ร่างกายจะปั่นป่วนถือว่าเกิดมาเพื่อความปั่นป่วน ร่างกายมันจะตายก็เป็นเรื่องของมันถือว่าร่างกายกับเรามันไม่ใช่มันไม่ได้ร่วมกัน ร่างกายมันเป็นที่อาศัยของเราชั่วคราวเท่านั้น นี่บารมีสิบประการมีอย่างนี้ ถ้าทรงกำลังใจในด้านบารมีทั้งสิบประการไว้ได้อารมณ์ใจจะเป็นสุข แล้วก็ความปรารถนาต่อการปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกตอนจะสำเร็จผลทุกอย่าง หนึ่งการโยนทิ้งกิเลสตามที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ในอุทุมปฏิกาสูตรโยนทิ้งได้ง่าย สอนการเข้าจับเก็บความดียึดความดีขั้นสะเก็ดก็ไม่หนัก มาทรงความดีขั้นเปลือกก็เบาใจ และการจะพิจารณาเห็นทุกข์ด้วยปัญญาก็เห็นชัด เพราะการรู้อะไรสัตว์อริยสัจด้วยปัญญาเป็นของดีและการที่จะทรงบารมีสิบนี้ก็เป็นของไม่ยาก จะปฏิบัติตัดสังโยชน์ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคก็เป็นของไม่ไม่เกินวิสัย รวมความว่าถ้าทำได้กำลังใจของเราจะเป็นสุข ต่อไปนี้ก็อย่าพูดถึงญาณแปด ญาณแปดประการนี้ความจริงเป็นหลักสูตรของวิชาสาม ฉะนั้นทุกท่านที่ปฏิบัติตามหลักสูตรของวิชาสามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำมาในอุทุมปริกาสูตร ก็เป็นของไม่หนัก แต่ญาณแปดจริงๆมีความสำคัญอยู่ญาณเดียวคือทิพยคุญาณ เพราะญาณทั้งแปดอย่างนี้มาจากทิพยคุญาณเอาผล คือเอากำลังของทิพยคุญาณไปใช้นั่นเอง ที่ท่านเรียกทิพยคุญาณเบื้องต้นนั้นหมายความทิพยคุญาณอย่างอ่อน คำว่าทิพยคุญาณนี่อย่างพวกเราเราไม่ใช่หมายตาว่าลูกตาเป็นทิพย์ ไม่ใช่มีความหมายว่าลูกตาเป็นทิพย์ คำว่าญาณแปลว่ารู้ ต้องแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ เพราะว่าเวลานั้นกิเลสสงบ ความสะอาดของจิตดี แต่กำลังการรู้การเห็นนั้นกำลังทิพยญาณจะไม่เสมอกัน ตามกำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่หากว่าทุกท่านปฏิบัติได้ตามที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคแนะนำมาในอุทุมปริกาสูตร ทรงได้ตามลำดับนั้นแล้วทิพยญาณจะแจ่มใส เห็นอะไรถึงแม้ยังไม่เป็นพระอริยเจ้าขั้นเปลือก ยังเป็นฌานโลกีก็เห็นชัดพอสมควร แต่ไต่เต้าไปตามพระอริยเจ้าตามขั้นของความเป็นพระอริยะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็นพระอริยะแต่ว่ากำลังใจของเราสงบสงัดบางเวลาตามที่เราต้องการ เท่านั้นทิพยญาณก็จะมีสภาพแจ่มใส ฉะนั้นการปฏิบัติในญาณแปดก็ดี ในทิพยญาณก็ดี ก็มีอยู่แล้วในหลักสูตรของมโนมยิทธิ ซึ่งให้ครูสอนอยู่แล้ว ถามว่าจะไปศึกษาที่ไหนก็ต้องขอตอบว่าเวลานี้สอนกันเดิน เกือบทุกมุมของประเทศไทยก็มีสอนไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะหลักสูตรของวัดท่าซุง วัดท่าซุงนี้เอามาจากพระพุทธเจ้า อาจารย์อื่นที่ก็สอนตามหลักสูตรของพระพุทธเจ้า แล้วก็จะเรียนกับใครก็ได้มีกันอยู่เยอะ วิชานี้ถ้าเปิดแพร่หลายมากที่สุดก่อนเพื่อนก็คือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ ความจริงหลวงพ่อองค์นี้ก็เคยเป็นอาจารย์ของอาตมาเหมือนกัน เคยไปศึกษากับท่านท่านเป็นพระดีมาก แต่เวลานั้นท่านอาตมาก็คล้ายคลึงกันเวลานี้ เวลานั้นของท่านกับอาตมาเวลานี้คล้ายคลึงกัน ถูกคนโจมตีขนาดหนักแม้แต่พระนักเทศน์นักธรรมก็โจมตีขนาดหนัก หาว่าท่านเป็นศาสดาแข่งพระพุทธเจ้าประกาศพระพุทธศาสนาใหม่ และคนบ้านใกล้เรือนเคียงที่ไหนบ้างก็ไม่ทราบนะขอโทษบ้านใกล้ๆที่ไม่เป็นศัตรูท่านมีนะ ก็พากันด่าให้แซด ว่าท่านเป็นคนไม่ดี แต่ก็เป็นที่น่าแปลกใจยิ่งด่าเท่าไหร่หลวงพ่อก็มีอาหารเลี้ยงพระเลี้ยงคนเป็นเท่านั้นนะ ใครจะไปเท่าไหร่เท่าไหร่อาหารการบริโภคไม่ต้องพระที่วัดไม่ต้องบิณฑบาตฉัน เช้าฉันข้าวต้มเพลขันฉันข้าวสวย บารมีของหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญก้องมาถึงขณะนี้เวลานี้คนยังไม่คลายความเคารพนับถือ องค์นี้อาตมาถือว่าเป็นปรมาจารย์องค์หนึ่ง <coughs> แล้วถ้าใครเป็นลูกศิษย์ของท่าน อาตมาจะทราบว่าลูกศิษย์แท้หรือไม่แท้ เพราะความรู้ของท่านอาตมาก็รับไว้พอสมควรพอเข้าใจ ว่าท่านผู้ใดประกาศตนเป็นลูกศิษย์รับเอาความจริงความรู้จริงๆของท่านมาหรือไม่อันนี้รู้เรื่อง ก็มีคนหลายคนมาโมเมบอกเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อวัดปากน้ำท่านถามเข้าจริงๆจังๆไม่ได้เรื่องเลยอันนี้ไม่สมควร ไม่น่าจะเอาหลวงพ่อมาย่ำยีความดีของหลวงพ่อมีมาก ที่อาตมาเวลานี้ก็เหมือนกัน การโจมตี การด่าการนินทาการกล่าวหาบางที กล่าวว่าเป็นพวกอวดอุตริมนุสธรรมเป็นอบัติปาราชิก ความจริงคนไม่ได้อวด เขาว่าเป็นอบัติปาราชิกพระพุทธเจ้าทรงปรับ แต่คนได้ถ้าพูดสอนลูกศิษย์ไม่เห็นพระพุทธเจ้าว่าที่ไหนนี่ จึงได้บอกบอกว่าอันธพาลพวกนี้ก็ไม่อยากจะคบ แต่โอกาสยังไม่มีอยากจะตีตัวจากอยู่เสมอ ถ้าโอกาสมีเมื่อไรจะตีตัวจากเมื่อนั้น สถานที่ต่างๆลงทุนเองไม่มีใครเป็นเจ้าของญาติโยมเป็นเจ้าของซื้อให้ ตีตัวจากเมื่อไรเราจะมีความสุข เพราะไม่ต้องอยู่ในความควบคุมของอันธพาล ท่านผู้นี้เป็นใครไม่ขอบอก เขาบอกแต่เพียงว่าเคยเข้ามาย่ำยีเคยเข้ามารุกรานบ่อยๆในงานที่จะ ฝังลูกนิมิตก็หาทางกลั่นแกล้งโดยประการทั้งปวง เรื่อยมาถ้าทำการก่อสร้างอันธพาลพวกนี้ยังมีตัวมีตนอยู่ ถ้าเขามีกำลัง สามารถจะรุกรานได้อีกอาตมาก็ขอจะขอแยกนิกายทันที เพราะว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ยังบูชาคนชั่วอยู่อย่างนี้เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ ตั้งตั้งใจไว้นานแล้วโอกาสยังไม่มีถ้ามีเมื่อไรจะพละทันทีทันใด เราก็มาพูดกันถึงญาณแปดญาณแปดนี่มาจากทิพยคุยาน พอทิพยคุยานเราทำได้ดีพอสมควรมีกำลังดีขึ้น ก็สามารถไปใช้กำลังของจุตูปปาตญาณได้ ทิพยคุยานนี่เป็นการกำจัดความสงสัยเรื่องสวรรค์มีจริงไหมนรกมีจริงไหมพรหมโลกมีจริงไหม การตายแล้วเกิดมีไหมถ้ากำลังใจสะอาดก็สามารถพิสูจน์พระนิพพานได้ อันนี้ก็เป็นของไม่หนักสำหรับคนที่พึงทำได้ มันก็เป็นของไม่ยากหลักสูตรของพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ วันเวลานี้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านที่ดีๆ ก็ยังมีอยู่หลายท่าน ท่านก็ยังสอนปฏิปทากายนิพพานอยู่ จะลืมว่ายังมีคนดีอยู่ นี่เราก็มาพูดกันว่าถ้าได้ทิพกุยานแล้วหมดความสงสัยเรื่องเทวดามีแล้วไม่ดีไม่มี ตายแล้วเกิดแล้วไม่เกิดก็ไม่ต้องมาพูดว่าจิ้มมันเจอกัน ไม่ต้องมานั่งหลอกลวงชาวบ้านว่าเทวดาไม่มีคุณภาพของคุณสมบัติของเทวดาไม่มีอะไรพวกนี้เป็นต้น การจะใช้คนใช้เทวดานะใช้ถูก ตามความสามารถไม่มีอะไรหนักท่านช่วยได้แต่เกินวิสัยท่านก็ช่วยไม่ได้ จะเอาเทวดาไปเห่าเหมือนคนพูดนะเทวดาเห่าไม่เป็น แต่คนพูดเห่าเป็นก็เห่าไปเถอะเห่าแทนเทวดาไปไป พอกำลังใจของทิพยจักขุญาณดีขึ้นก็เป็นจุตูปปาติญาณ จุตูปปาติญาณนี่เป็นตัวตัดกิเลสดีมาก จะรู้ว่าคนและสัตว์เห็นหน้าเมื่อไรได้ยินชื่อเมื่อไรรู้ได้ทันทีว่าท่านผู้นี้มาเกิดจากไหนมาจากไหนมาเกิด ก่อนจะเกิดมาจากไหนจุตูปปาติญาณ หมายความว่าการจุติและอุบัติ จุติเคลื่อนตายไป อุบัติเกิดขึ้นก่อนจะเกิดมาจากไหนตายไปแล้วไปอยู่ที่ไหน เราจะทราบด้วยกำลังเขาจุตูปปาติญาณจะเป็นคนให้เราเป็นคนไม่ประมาททำสร้างความดีและทำลายความชั่ว ต่อไปก็เจโตปริยญาณ เจโตปริยญาณนี้มีความสำคัญมาก เพียงเราได้ยินชื่อของคน ยินข่าวของคนแม้ไม่ได้ยินชื่อที่เขาปรารภถึง ถ้าเราอยากจะรู้กำลังใจว่าท่านผู้นี้มีกิเลสมากหรือมีกิเลสน้อย มีความชั่วมากหรือมีความชั่วน้อยมีความดีมากหรือมีความดีน้อย กินโกงโกหกชาวบ้านขนาดไหนเราทราบทันที เมื่อเราอยากจะรู้และนอกจากนั้นยังมีโอกาสทราบจิตของเรา ว่าจิตของเราเวลานี้คบกิเลสอะไรไว้มาก ควรจะกำจัดด้วยวิธีไหนและเข้าใจได้ดีเป็นการคล่องตัวในการกำจัดกิเลส ต่อไปก็เป็นปุพเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติได้ตอนนี้ทำให้เราขาดจากความเมาในชีวิต ที่ความคิดผิดผิด ที่เราเคยมีมาก่อนเช่นมานะการถือตัวถือตนก็ดี การนิยมบาปอกุศลว่าเป็นของดีก็ดีจะสลายตัวไปจากใจของเรา เพราะจะได้ทบทวนว่าก่อนเมื่อก่อนก่อนนี้ที่เราสร้างความชั่ว เราเคยเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นคนที่ยากจนเข็ญใจมีความลำบากมามากน้อยเพียงใด สามารถจะทบทวนได้แล้วสามารถจะทบทวนกฎของกรรม ว่าก่อนที่เราจะอยู่ในสภาพเช่นนั้นก็เป็นคนเราสร้างความชั่วอะไรไว้บ้าง เราจึงได้เลวอย่างนั้นแค่นี้ละบรรดาท่านพุทธบริษัท แล้วก็เราก็สามารถจะทบทวนได้ของความดี ว่าเราเคยเกิดเป็นเทวดาแล้วเคยเกิดเป็นพรหม เคยเกิดเป็นมหาเศรษฐีเป็นผู้มีศักดิ์ศรีใหญ่ มีบ้างไหม และอาศัยทำความดีอะไรจึงไปเกิดอย่างนั้น นี่เราก็จะได้สะสมความดีเข้าไว้ละความชั่วประพฤติความดีได้ง่ายไม่สงสัยในผลของการปฏิบัติ นอกนั้นยังเป็นปัจจัยสละกิเลสคือมานะทิฏฐิได้ดี การเกาะสังโยชน์ว่าเป็นของดีจะไม่มีกับเรา หรือว่าจะตัดได้โดยง่ายไม่ได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณ การการระลึกชาติได้ ต่อไปก็เป็นอตีตังสญาณและอนาคตังสญาณ รู้เหตุการณ์ที่แล้วมารู้เหตุการณ์และการรู้เหตุการณ์ข้างหน้า อันนี้เราจะทราบชัดว่าสถานที่เรานั่งอยู่ที่นี้ การบุคคลที่ทำกิจการงานอยู่อย่างเรานั่งพูดอยู่อย่างนี้ทำงานแบบนี้ เดิมทีมีคนทำงานอย่างเราเดินแบบเรากินอย่างเราถ่ายอย่างเรานอนอย่างเรา เอะอะโวยวายมะเทิงอย่างเอะอะมะเทิงอย่างเรา คนประเภทนี้แถวนี้มีบ้างไหมตายไปแล้วเท่าไหร่ และสถานที่นี้เคยเป็นบ้านเป็นเมืองไหมความรุ่งเรืองของประเทศที่นี้มีขนาดไหน ประวัติความมาเป็นมาอย่างไรเราสามารถจะทราบชัดได้อย่างละเอียด ถ้าเราไม่มีไม่มีความประมาทในการใช้ญาณ อนาคตังสญาณเหตุการณ์ข้างหน้ารู้เรื่องของเราหรือเรื่องของบุคคลอื่น รู้เรื่องของสถานที่ หรือแม้แต่ประเทศชาติและโลกจะเป็นยังไง เราก็สามารถทราบได้ด้วยอนาคตังสญาณ นี้ปัจจุบันนังสญาณในปัจจุบัน เวลานี้ใครอยู่ที่ไหนสมมติว่าเราออกไปจากบ้าน อยากจะทราบว่าทางบ้านเวลานี้ใครทำอะไรบ้าง มีใครหนีไปเที่ยวบ้างใครเล่นไพ่เล่นโปบ้างใครกินเหล้าบ้างใครสร้างความดีบ้าง เราจะรู้ได้ในปัจจุบัน ว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นมีความสุขความทุกข์เป็นประการใด และเวลานี้คนที่ไปจากเราเขามีชีวิตอยู่หรืออยู่ที่ไหนหรือตายไปแล้วเราก็ทราบ เขามีความสุขหรือความทุกข์เราก็ทราบ ญาณสุดท้ายคือยถากรรมุตาญาณ ยถากรรมุตาญาณนี้รู้กฎของกรรม ชาวบ้านหรือสัตว์ที่มีความสุขและความทุกข์เพราะกรรมอะไรเป็นเหตุเราทราบ แล้วเราก็จะทราบด้วยกรรมทั้งหลายเหล่านี้จะแก้ไขได้ไหมดัดแปลงแก้ไขเปลี่ยนแปลงยักย้ายหนีได้ไหม แต่ว่าการตัดกรรมแก้กรรมขอโทษเถอะ พระพุทธเจ้าบอกไม่มีใครสามารถจะหลีกพ้น ถ้ามันตัดกันได้แล้วก็องค์สมเด็จพระทศพลก็ไม่ทรงป่วย การป่วยไข้ไม่สบายมาจากโทษของปาณาติบาตเดิม การเสียทรัพย์สินมาจากโทษของอทินนาทาน คนที่อยู่ด้วยกันดื้อด้านว่าไม่นอนสอนไม่ง่าย ไว้ใจไม่ได้เพราะโทษของกาเมสุมิจฉาจาร พูดว่าจาไปถึงแม้จะพูดด้วยความจริงใจยังไงก็ตาม ไม่มีใครเขาอยากเชื่อเพราะโทษแห่งการมุสาวาท ไอ้บุคคลที่หมดความฉลาดเป็นโรคปวดหัวเป็นโรคประสาทเป็นโรคบ้า ก็มาจากเพราะจากการดื่มสุราและเมรัย กฎของกรรมตามความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ แล้วก็พยายามตัดกรรมกันด้วยวิธีไหน แต่ว่าคนที่มีความสามารถตัดกรรมอาจจะมีอาตมาก็ไม่เถียงอาตมาไม่มีความสามารถตามนั้นแต่เราจะรู้ จากนั้นถ้าในเมื่อเราได้ยถากรรมุตาญาณ ถ้าความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้น เราก็ใช้ยถากรรมุตาญาณดูว่ามันเป็นเพราะกรรมอะไร เราทราบความชั่วเดิมของเราที่ทำไว้ เราก็เบาใจว่าความชั่วของเราทำไม่มากกว่านี้ อารมณ์ใจก็เป็นสุข แต่ผลความดีเป็นปัจจัยของความทุกข์เกิดขึ้น แล้วก็ดูเราทำอะไรไว้ ความดีอะไรให้ผลเราอย่างนี้เราทราบใจเราก็เป็นสุข จะได้ทำสร้างความดีต่อไป เพื่อนที่รักตีจากคนที่รักตีจากเป็นเพราะกรรมอะไร เราจะทราบได้ด้วยยถากรรมุตายาน ทีนี้กิจการงานต่างๆที่ทำแล้วมันขาดทุน เป็นเพราะกรรมอะไรแล้วก็ทราบทราบแล้วก็หมดความหนักใจ ถ้าเพื่อความสุขใจถ้าได้ญาณแปด ถ้าเราจะลงทุนทำลงทุนทำมาค้าขาย ประกอบอาชีพใดๆก็ใช้อนาคตังสยานซะก่อน หรือว่าจะใช้ทิพคุยานก่อนว่าดูผลของงานที่เราทำมันจะเป็นยังไง สภาพในเวลาตั้งขึ้นมาจะเป็นยังไง ใช้อนาคตานาคตังสยานดูต่อไปว่าเบื้องหน้าของกิจการงานนี้มันจะดีมันจะมีกำไรหรือขาดทุน ถ้าอย่างนี้เราก็จะทราบล่วงหน้ามาทราบล่วงหน้าแล้วมันจะเป็นอะไร ถ้ามันไม่ดีเราก็อย่าฝืนหลีกเสีย ถ้าเห็นว่าไม่เห็นว่ามันจะดีเราก็ทำ ก็มีตัวอย่างคนหลายคนขี้เกียจยกตัวอย่าง มีเยอะในปัจจุบันนี้ไปทำงานในกันในในประเภทงานที่เขาไม่อยากจะทำกัน แต่ท่านนั้นหลายเหล่านั้นกำลังใจของท่านสะอาด คาดการได้ถูก คำว่าคาดการได้ถูกนี่ถือว่าเป็นอนาคตังสยานไหม แล้วก็ต้องตอบว่าเพราะอาศัยอาศัยบุญบารมีเดิมเขามี ในเมื่อบุญบารมีเดิมมียังไม่ต้องไปฝึกที่ไหนประผลไม่ปรากฏทางใจขึ้นมาได้ ในบางโอกาสที่จิตเขาเป็นสุขมีอารมณ์สบายความรู้สึกมันจะเกิด ก็ถือว่าเป็นอนาคตาอนาคตังสยานอย่างอ่อน เขาสามารถจะคาดคะเนไว้ว่ากิจการข้างหน้ามันจะเป็นยังไง ทั้งทั้งที่คนนั้นหลายทำแล้วขาดทุน เขาไปศึกษามาแล้วว่าทำมีกำไร เขาก็ทำ ผลที่สุดการงานของเขานั้นก็รุ่งเรือง แต่คนประเภทนี้ท่านบอกท่านจะบอกว่าไม่เคยไปเจริญกรรมฐานที่ไหนเลย ความจริงขึ้นชื่อว่าความดีของอารมณ์เป็นทิพย์มันติดมาที่ชาติก่อนเป็นผลกฎของกรรมความดี ไม่อย่างนั้นคนที่ไม่เจริญกรรมฐานก็ทำอะไรไม่ได้เลยสิ สิ่งที่เขาจะทำขึ้นมานี่เราพูดกันง่ายว่าใช้ตัวปัญญา ใช้ตัวปัญญาเป็นเครื่องคาดคะเน ความจริงตัวปัญญาจริงๆนั้นเป็นตัววินิจฉัย เป็นตัววินิจฉัยกฎของการงานต่างๆว่าอะไรมันควรจะทำแบบไหนมันจะดีหรือมันจะชั่ว ทำงานประเภทนี้จะดีหรือไม่ดีทำงานประเภทนี้จะชั่วหรือไม่ชั่ว แต่ตัวคิดข้างหน้าว่าข้างหน้าควรจะมีกำไร สถานการณ์อย่างนี้ ควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าทำมาทำไปสถานการณ์มันเปลี่ยนแต่ว่าผลของเขายังมีกำไรตามที่ต้องการ อย่างนี้ต้องถือว่าเขาเคยได้อนาคตังทยานมาจากชาติก่อน ความดีของเขาติดตามมา ฉะนั้นความดีของญาณทั้งหลายเหล่านี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า และบรรดาเพื่อนภิกษุสมณเณรนี่เราใช้กันทางโลกก็มีความสุข ถ้าใช้ในทางธรรมแล้วก็มีความสุขถ้ามีญาณแปดประการได้ เราต้องการอะไรต้องการเดินตามเงาของพระโสดาบันแล้วก็เดินสะดวก เราต้องการตามเดินตามเงาของพระสกิทาคามีแล้วก็เดินสบาย เราต้องการเดินตามเงาพระอนาคามีแล้วก็เดินได้ไม่ไม่ลำบาก เราต้องการเดินตามเงาของพระอริยเจ้าขั้นพระอรหันต์ก็ไม่หนักใจ แต่เราจะเป็นหรือไม่เป็นพระอริยเจ้านั้นไม่สำคัญ สำคัญว่าความดีอันใดที่ท่านทำเราก็ทำตามท่านด้วยความสะดวกใจเท่านี้ก็พอ ผู้ใหญ่ท่านบอกว่าการเติมเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดขอขอใช้ศัพท์ภาษาไทย ให้ศัพท์ที่ใช้อย่าดัดแปลงกันมากเกินไปเวลาใช้ศัพท์หนังสือบอกสุนัข พูดออกอากาศทางวิทยุสุนัข พูดในที่ประชุมสุนัขพอกลับมาบ้านหมา เรียกหมา ก็ไปนั่งโกหกชาวบ้านเขาทำไมศัพท์ใดที่เราเคยใช้ใช้ตามปกติให้ตรงไปตรงมาตามคติของพระพุทธเจ้า ใครเขาไม่ชอบใจเราในการใช้ศัพท์อย่างนั้นเขาก็ไม่คบเราเอง ใครเขาชอบใจในเราเขาก็คบเขาอยากจะคบคนหลอกลวงหรือขอบอยากจะคบคนตรงไปตรงมานั่นเป็นเรื่องของเขา อรบรรดาพระสาวกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คัดเศษพิเศษ อันนี้เป็นคัดเศษที่เจ็ด ก็พูดกันเล็กๆน้อยๆตามสมควรเพื่อความเข้าใจหรือไม่เข้าใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท ทั้งนี้เพราะว่าคนพูดเข้าใจแต่คนฟังจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ไม่ทราบ เป็นนั้นว่าเวลาก็หมดก็จะของดไว้แต่เพียงเท่านี้ การบันทึกอธิบายอุทุมปริกาสูตรก็ขอหยุดแค่นี้ ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้ว และสมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงประทาน มอบหมายธรรมนั้นแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงรู้ธรรมนั้นตามที่องค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงต้องการในชาติปัจจุบันนี้โดยฉับพลันเถิด สวัสดี